อย่ายั่วน้องสิ โอ
แม่ก็ตอนแรก้น้องมันเล่นลูกบอลแล้วมันไม่โยนใส่อัดหน้าหนู
ก็เล่นกันน่ะก็เล่นกันน่ะ เจ๊ไปอยู่หน้าร้านนั่นไป อย่าให้ได้แวะได้จมก็สอ
อืมไม่มี แม่นี่ทำมาจากอะไร
อะไร มาจากยาง
โยนอัดหน้าตัวเองสิจะโยน
อ๋อแดงอินเดียมีสามต้นมีเหรียญทองบอ
ไม่โยนเอง ไม่
มีเหรียญทองไหมเจ๊หยิบถุงนั้นให้แม่หน่อยถุงมันปลิวแล้วลูก
ไม่สวย อยู่
เจ๊ถุงมันปลิวเห็นบอหยิบถุงให้แม่หน่อย อ๋อ เอาวางไว้ไม่ตะกร้านะ
แม่ดูให้หน่อยมีอะไรติดหัวหนูไหมแม่ แม่
อะไรอะคะ
แม่จำจำมานั่งก็ผิดมากเลย
อะไรอะ
ไม่จิ้วจิ้วจิ้วขาวตกเลย
มันมาจากไหนอะ
บนข้างบนนี้ตกแป้ง
อย่ามาฉันมา
มันจะเจอค่ะ
โทรศัพท์แม่จะตีลังกา
ที่ตกใส่หัวผมแป้เลยอะแม่ มันเหมือน ดูให้หน่อย
ขี่เกียมแต่ น้องก็ลูก
ขี่ยังกับว่า มันตกไปอะไรวะ
หัวขี่ขี่เกียมมันขี่ใส่มันกวนเขาหลายสั่นล่ะ
ผมไม่ได้กลัว ผมโยนได้อยู่แล้วทีนี้ ผมโยนอีกครั้งหนึ่งผมจะโยนใส่กระบังแล้วก็ให้มันเด้งกลับมาหาตัวเองแต่มันเด้งไปทางนู้น
ขี้เกียจมันย่านจะมันขี้แตกมั้ง
ญาติยัง
ย่านโดนลูกบอล บักน้อยๆเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วย้อนลูกบอลอีกแล้ว ขีกหัว
อืม
อย่าล้างตาเศร้าหลายสิเป็นหวัดไปไปออกไป
ไม่เอา มันเห็น ทนไม่ได้ เออ
ไปแก้ลูกๆก็ออกได้ละลูก
มันเหม็นมากมันลูกจิ๋วจิ๋วถูกหัวผมแป๊ด แต่โคตรเหม็นเลยอ่ะ ขี้ขี้เกียจมาแม่ขี้เกียจ
แม่
มันทำไมต้องชื่อว่าขี้เกียจ
สงสัยซีเมนต์
ไม่รู้บนเพดานนะแม่
ไม่ไม่มีรูหรอก
นั่นน่ะมันใช่ห้องลับไหม
แดงอินเดียเพิ่งจะสั่งมาปลูกพร้อมสามรถยี่สิบกว่า
คุณแม่ อันนั้นใช่ห้องลับไหมอ่ะน่ะ
ต้นโอ้ยเดี๋ยว
คุณแม่อันนั้นใช่ห้องลับไห้ม
โอ
คุณแม่
ไม่ใช่ห้องลับ
ฮะ
แดงอินเดียเพิ่งจะสั่งมาปลูกขอบคุณสติกเกอร์อาจารย์ลุงด้วยค่ะ
อันนั้นใช่ห้องลับไหม อันนั้นใช่ห้องลับไหม อันนั้นจริง
อ๋อที่ขึ้นไปดูสายไฟไม่ใช่ห้องลับ ปล่องไฟขึ้นไปหลังคา
ทำไมพ่อขึ้นไปเล่นน่ะ
สั่งมาปลูกพร้อมสามรถยี่สิบกว่าต้นได้เดือนแล้วอ๋อ
แม่ครับผมเห็น แม่ครับผมเห็นวันนั้นพ่อขึ้น
เพราะว่าเพราะว่าอยู่เฮียนกับอยู่สวนกัน
ไปนอนทำไม
แต่เข้าสองเดือนแล้วมั้งแดงอินเดียติดหน่วยแล้วติดหน่วยลูกเล็กๆเท่าแบบ ส่ำนิ้วมือนี่ล่ะลูกสีม่วงม่วง ม่วงม่วงฉ่ำๆจักหน่อยพอใหญ่มาเพิ่นสิแดง สี่ห้าต้นนี่ล่ะ สามสี่สี่ต้น มีหลายพันธุ์เนาะ มีหยกขาวมีบอมเบย์มีน้ำอ้อย อันนั้นเพิ่นสิมาผสมสายพันธุ์เอาจั่งใดบุ แต่ที่สั่งยากับบ่าวทงมื้ออยู่สิบต้นมีอยู่สิบต้นแดงอินเดียสามต้นสามรสยี่สิบกว่าต้นอ๋อ แดงอินเดียเพิ่นว่ามันออกเบิดปีบ่แม่นติ แต่ว่าหน่วยมันใหญ่เนาะ ที่ว่าลูกค้าเพิ่นมีสี่ร้อยต้นน่ะ ที่ว่าอยู่ไสน้อ อยู่ร้อยเอ็ดติ
กูจะเอาสเปรย์ฉีดมาอยู่
ร้อยเอ็ดฝั่งปทุมรัฐ
กูจะเอาสเปรย์
เพิ่นมีอยู่อั่นสี่ร้อยต้น
สเปรย์ฉีด ที่มา ควาย
ของเจ้าต้องได้ขายอั่น ฮอดกุมภา กุมภามีนาแม่นบ่ อ๋อ ก็ถือว่าหลายอยู่ แต่ว่าสำหรับคนมันต้องแบบร้อยต้นขึ้น เจ้าคนมัน คนขยันแล้วก็น้ำระบบน้ำมันสะดวก
เอา
ระบบน้ำสะดวกมัน
ถ้าวันนั้นอ่ะที่มึงเอามาลงกูก็หาอยู่ว่ามันไปไหน
ร้อยสองร้อยก็
กูจะเอาแบบจริงจังมาเล่น
ก็พอดี
เนียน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 
อ้าวตะกร้าหมดแล้ว ตะกร้าหมดแล้ว
เนียนเนียน